สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน
แม่ไม่ได้สอนให้พวกเธอจะต้องอดทนกับคำพูดที่แบบตรงเกินไปหรอกบางทีเราก็ไม่อยากได้ยินอะไรที่มันตรงเกินไปแต่ถ้าเผื่อเราไม่โกหกกันเราก็บอกว่าถึงแม่จะเป็นอย่างไรพ่อก็ยังรักเหมือนเดิมค่อยยังชั่วหน่อย ไม่ใช่บอกโอ้โหคุณเพะเชียว รีบรีบฟิตซะเร็วๆนะจะได้เหมือนเดิมเห็นแก่ตัวงั้นมันก็เห็นแก่ตัวหรอกเพราะฉะนั้นเวลาเราสื่อสารกันกับสามีภรรยามันจะเห็นเลยนะว่าใครขอโทษนะ เห็นแก่ตัวหรือไม่เห็นแก่ตัวตอนที่เผชิญกับความทุกข์ร่วมกัน จะชัดมากเลยลูก ว่าเนี่ยสามีภรรยาคู่นี้มันอยู่ด้วยกันอย่างเห็นแก่ตัวหรือมันอยู่อย่างกันอย่างเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ตอนไหน ตอนที่เผชิญกับปัญหาร่วมกัน ต้องเจริญสติให้มากเลยทุกข์มีไว้ให้เห็นทุกข์ไม่มีไว้ให้เป็นความรู้สึกตรงนี้เป็นทุกขเวทนาที่จะทำให้เกิดตัณหาหรือไม่เป็นเชื้อให้เกิดตัณหาถ้าแม่เอามือปะเวทนานะสิ่งนี้ไม่มีตัณหามีไม่ได้ความรู้สึกมีก่อนตัณหาถ้าสิ่งนี้ไม่มีถ้าไม่หลงอยู่ในความรู้สึกนะ ตัณหามีไม่ได้ตัณหาไม่มีอุปทานมีไม่ได้อุปทานไม่มีภพชาติแห่งทุกข์ไม่มีถามว่าแล้วเธอยังมีตาดูหูฟังจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสไหมมี เพราะเราอยู่กับโลก เรายังต้องเห็นโลกแต่อยู่กับโลกอย่างเข้าถึงธรรมคือมีสติปัญญาวิญญาณการรับรู้มีสติปัญญาไว้ไม่ปรุงแต่งอย่างโง่ๆวิญญาณไม่ปรุงแต่งอย่างโง่ๆตายังเห็นเห็นแล้วไม่ทุกข์หูได้ยินเสียงนินทาแต่ไม่ทุกข์นินทาไม่เป็นความทุกข์แต่นินทาเป็นเสียงสัญญาณเตือนให้เรากลับมาถามใจเราว่าเรากำลังรู้สึกอย่างไรกับการได้ยินเสียงนินทาถ้าเราไม่มีทุกขเวทนาแล้วทรงจิตไว้ให้เป็นปกติในหนึ่งลมหายใจแห่งสตินั้นนะเราจะเห็นเลยว่าคนที่กำลังนินทาเราไม่รู้อะไรหรือทุกข์อะไร คนที่นั่งนินทาคนอื่นเนี่ยมีอวิชชาครอบงำทั้งนั้น อย่ามาตอบแม่นะว่านินทาคนอื่นแล้วสนุก เธอไม่รู้แต่หากว่าเธอกำลังริษยาเขาเธอจึงนินทาเขา อย่ามีตัวตนแล้วทำหน้าตึงๆแล้วบอกว่าอย่างฉันนี่เหรอจะริษยาอย่างเธอเนี่ยแหละริษยา ริษยาเกิดขึ้นได้เวลาที่ขาดสติ ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยแทนที่จะเป็นมุทิตากลับกลายเป็นริษยาให้รู้เลยนะว่านี่คือเชื้อแห่ง การปรุงแต่งอย่างโง่ๆถ้าเธอชื่นชมคนอื่นไม่ได้เลยเธอเห็นคนอื่นได้ดีเธอขอบตาร้อนเธอต้องรู้เลยว่าอย่าสะสมสิ่งนี้ แต่ถ้าคนอื่นดีเธอเกิดมุทิตาจิตอย่างเช่นเธอเห็นคนอื่นเขาทำบุญแทนที่เธอจะคิดว่าโถทำบุญเอาหน้าสิกับเธอคิดว่าโอ้อนุโมทนานะเพราะเขามีเขาจึงทำได้ เธอไม่ต้องทำเธอยังได้เลยอะ ก็คิดเอาแล้วกันว่าจะเป็นคนสะสมบารมีหรือว่าสะสมอนุสัยตามส่งแบบชั่วๆ ไม่มีใครบังคับเราได้เลย ถ้าเราเห็นลูกคนหนึ่งน่ารักแล้วเราเอามาเปรียบเทียบกับลูกเราทำไมลูกเรามันไม่น่ารักแล้วเราก็รู้สึกแม้ทำไมไม่เหมือนลูกคนอื่นต้องรู้เลยนะนี่กำลังสะสมอนุสัยในฝ่ายอคติและเพ่งโทษแล้วจะตามมาเป็นอะไร กิเลสตัวใหญ่เลย ที่นำมาสู่ความทุกข์ ไม่ต้องเอาลูกเราไปเปรียบกับลูกใครไม่ต้องเอาชีวิตของเราเปรียบกับใครไม่มีใครเหมือนเราเพราะเราเป็นอย่างที่กรรมของเราเป็น เขาก็เป็นอย่างที่กรรมของเขาเป็น เรามีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยทำกรรมใดได้กรรมนั้นสรุปง่ายๆก็คือเราต่างกันโดยกรรม จริงลูก เราต่างกันโดยกรรม วันนี้ 11:30 นแม่มีนัดกับน้ำมนต์น้ำมนต์จะมาขีบผมไฟใช่ไหมคะ อ่ะน้ำมนต์มาหาใกล้คุณยายใกล้ๆตรงนี้มาเห็นพ่อพัดใหญ่กระพือ เพิ่งคลอดพวกนี้ขีบหมดแล้ว เดี๋ยว backstage ไปเตรียมอุปกรณ์ให้หน่อย แม่นะทำอย่างกับแม่จัดคอนเสิร์ตนะแม่จะเรียก backstage มันง่ายดิเจ้าหน้าที่คะ นัดไว้เห็นน้ำมนต์พ่อมันกระพือแล้วสงสาร นัดไว้ 11:30 น 11:30 นเนี่ยต้องพักเพราะหลานก็หิวเดี๋ยวก่อนนะคะคุณแม่จะบอกเอาไว้นะอันนี้คุณแม่อยากทำนะบรรดาพวกเราที่ท้องอยู่และสามีเนี่ย ถ้ามีความเป็นไปได้เนี่ยแล้วอยากฟังเรื่องปฏิจจสมุปบาทในแง่งามของการมีอิทธิพลต่อลูกในท้องเนี่ยนัดเวลากับคุณยายอีกพีเรียดหนึ่งแล้วจะสอนให้เลยไม่ต้องสอนแยกกลุ่มคุณยายก็เหมือนขอโทษนะเหมือนซุปเปอร์แมนอยู่แล้วอะ ทำงานทุกวันนี้อะไรอยู่ข้างหน้าก็ต้องทำหมดเลย แต่ให้ความสำคัญกับกลุ่มนี้มากเลย เพราะว่าสแกนแล้วเห็นใจมาก <laughs> ต้องช่วยเร็ว มันมีผลต่อลูก อย่าเอาอิทธิพลของความรักของเราที่ไม่เข้าใจกันมี อิทธิพลต่อการสร้างเซลล์สมองของลูก พยายามคลี่คลายตรงนี้หน่อยนะคะ อ่ะน้ำมนต์ เด็กจิตประภัสสรจะชื่อประมาณนี้ค่ะสาธุน้ำมนต์ธรรมมาตายังไม่มีใครชื่อธรรมะสวัสดีนะ อาจจะรุ่นนี้นะคะ น้ำมนต์ลูกโอ้หลับเลยเลี้ยงง่ายไหม เลี้ยงไม่ดูใจของแม่อรวรรณถ้าลูกเลี้ยงไม่ง่ายทำไง แม่ถอนหายใจอานาปานสติมาแล้ว ทำไงทำไงลูก ไม่ทราบคุณพ่อมา แม่บอกว่าเลี้ยงน้ำมนต์ด้วยความยากลำบากพ่อช่วยอะไรบ้าง
ก็ช่วยเลี้ยงครับ
น่ารักจริงแล้วช่วยเลี้ยงไงช่วยเลี้ยงไปบ่นไปหรือยังไง
ก็ช่วยอุ้มอะครับ
เขามีปัญหาคือ
น้ำมนต์จะร้องเก่งมากครับ
เนาะ แม่แนะนำที่ปรึกษาที่เป็น ปรึกษาเอาไปไหนอะพ่อ มา นี่ไอ้นี่แหกปากตั้งแต่เกิดเลยนะแล้วแหกไปอีก6 เดือน มานี่สิ ปัญหาคือว่าร้องเก่งมากเหมือนลูกเราไหม ของเราไม่ร้องมากก็เหรอ แต่จะฟังแต่ตอนแรกร้องไหม
ร้องร้องครับ
ร้องมากเลยลูก แต่ตอนนี้พ่อพูดจี้
ก็ ขี้เล่นครับ
ต้องผ่านชะตากรรมกันก่อน อรวรรณถึงกับถอนหายใจว่าเหนื่อยมากเลี้ยงยากมากดูนะเพราะเป็นพี่เป็นน้องรุ่นเดียวกัน ลูกเลี้ยงตอนที่แบบร้องมากๆแม่ทำไงเอาจะได้มีประสบการณ์แลกเปลี่ยน
ก็เวลาเขาร้องมากๆก็จะเปลี่ยนอิริยาบถเขาอะค่ะอย่างเช่นถ้าเราจับนอนแล้วก็จับเขาพาดบ่าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้สึกดีขึ้นแล้วก็พาเดินเล่นบ้างอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่ค่อยร้องแล้วอะค่ะ
ตอนที่เขาร้องมากพ่อไม่พาลูกมาหายายเลย อาย กลัวว่า จะไม่มีเครดิตให้คุณยาย พ่อโทษผสมโรงเก่งจริงๆไอ้ยิ่งมีปัญหายิ่งต้องรีบมาเลยคุณยายเนี่ยมีไว้สำหรับเรียนรู้เลยเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ คือเขาอายว่าลูกร้องมากเลยไม่กล้าเอาหลานมาแล้วดูสิเนี่ยหน้าตาน่าดูไหมคะ แล้วจนกระทั่งวันหนึ่งเอาใจก็ไม่ค่อยดีเลยนะวันแรกที่เอาลูกมาใจก็ไม่ดีมากเลยใช่ป่ะพ่อ มาแบบโอ้ยจะเป็นยังไงวะนะแต่ปรากฏว่าพอมาวันแรกเป็นไงลูกสบายเลยเจอคุณยายนิ่งเลย ใช่ป่ะคุณพ่อ ใช่นิ่งเลยนะ รู้ใจพ่อเขา น่ารัก พ่อเขาแบบโล่งอกเลยฮะพอวันที่มาหาคุณยายวันนั้นก็มาครั้งแรกนะก็นิ่ง นี่ครั้งแรกเหรอ อ๋อ เหรอ เอาสังงั้นก็ผิดคนนะที ละเอาโอ้โห
แต่แรกๆเขาร้องเหมือนกันร้องดัง
เหรอ สรุปแล้วไม่น่ากลัว น่า แม่ต้องยิ้มขึ้นอีกหน่อย ไม่น่ากลัว ลูก ก่อนไปอยู่ที่หน้าพัดลมก่อนเพราะตรงนี้ร้อนนะคะเดี๋ยวยายคุยด้วยนะจ้ะบ๊ายบาย โถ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  อ่ะมาคุณยายคลิปผมอันนั้นต้องคลิปผมหรือเปล่าอะลูก เอามาก่อนเลยแล้วเพราะว่าหลานง่วงแล้วเห็นพ่อพัดกระพือเดี๋ยวเราจะ สอนกันต่อนิดนึง มนลืมตามารับขวัญตอนรับขวัญหน่อยหลับแล้วดูสิเมื่อกี้แม่เห็นเขาลืมตาไหมรู้เรื่องแล้วนะไปลูกไป ไม่เป็นไรนะน้ำมนต์นะ มนจ้ะ อดทนกันหน่อย เหนื่อยหน่อยลูก แรกๆเดี๋ยวก็เนี่ยไปลองคุยกันดูไปลองคุยกันดู แม่อยากจะบอกว่าหลานๆก็เป็นกำลังใจเวลาที่แม่ทำงานเนี่ยนะแม่ก็จะมีหลานๆเนี่ยแหละ วันนี้ฝากให้พวกเรานะคะโดยเฉพาะกลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมที่อาจจะต้องกลับไปนะคะวันนี้แนะนำว่าไปประเมินการ ปฏิบัติของเราเดี๋ยวไปเดินเลยค่ะเอ็มโพเรียม ไปเดินเลยค่ะที่เอ็มโพเรียมไปเลยค่ะตามองเห็นจิตคิดอะไร ไปเลยนะคะอาจจะไปฟังเพลงไปดูซิฟังแล้วจิตคิดอย่างไรต้องเอาของจริงมาประเมินเลย ตาดูหูฟังจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสเธอลองดูนะถ้าเธออยู่กับขวดน้ำหอมแล้วเธอต้องมีกลิ่นน้ำหอมอยู่ตลอดเวลาเธอจะอาเจียนอะไรที่มากไปไม่เป็นสายกลางทั้งสิ้นอะไรที่น้อยไปก็ไม่ใช่แต่ถ้าอะไรที่เธอเห็นลองดูเรื่องกลิ่นนะเราอยู่กับกลิ่นที่เป็นปกติไม่มีหอมไม่มีเหม็นมากกว่ากลิ่นหอมกลิ่นเหม็นจริงไหมแล้วนั่นน่ะชีวิตจริง ลองดู อย่าไปปรุงแต่งอะไรให้ตัวเองเวอร์เกินจริง เวอร์เกินจริง อยู่กับความจริงอย่าอยู่กับการปรุงแต่งเอากลุ่มนี้อะไรลูกกลุ่มนี้สถาบันไหนเนี่ย อ๋อจุฬาเหมือนกันจุฬาคนละฝั่งอะฮะ ครุศาสตร์เหมือนกันหรือเปล่า อ๋อแต่ต้องทำงานด้วยกันนะเดี๋ยวจะให้สแกนเรื่องสิ่งแวดล้อมที่นี่นะ ขอให้ทุกคนรับประทานอาหารในวันนี้เนี่ยอย่างมีความ แม่ไม่อยากใช้คำว่ามีความสุขอย่างมีความระลึกรู้ว่าตามองเห็นอาหาร หูอาจจะไม่ได้ฟังเสียงอาหารแต่ต้องฟังใจตัวเองลิ้นลิ้มรสอาหารแล้วใจทรงไว้ซึ่งความเป็นปกติรู้เท่าทันว่าสิ่งที่มากระทบภาษานี้นะคะกระทบเรียกว่าผัสสะผัสสะว่าทำงานสามสิ่งในขณะเดียวกันตาเห็นรูปมีวิญญาณการรับรู้จักษุวิญญาณสามอย่างนี้ทำงานในขณะเดียวกันถ้าหูได้ยินเสียงมีโสตวิญญาณสามอย่างนี้ทำงานในขณะเดียวกัน จมูกดมกลิ่นมีฆานวิญญาณ3อย่างนี้ทำงานในขณะเดียวกันลิ้นลิ้มรสมีชิวหาวิญญาณกายเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงแล้วมีมโนมีกายวิญญาณและใจเห็นอารมณ์มีมโนวิญญาณเกิดขึ้นเป็น3 factor เรียกว่าเป็นขณะเดียวกันเราเรียกว่าผัสสะผัสสะเป็นโลกต้องกระทบคุณปฏิบัติธรรมคุณก็ต้องยังได้กระทบคือโลกแต่ถ้าคุณมีสติปัญญาคุณเข้าถึงธรรมกระทบจึงไม่กระเทือนนี่เป็นพระอรหันต์เลยนะ เราอยู่กับโลกกระทำ8มีได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ มีสุขเวทนามีทุกขเวทนาอันเนี้ยเป็นเรื่องของโลกแต่อยู่กับโลกอย่างอยู่บนมรรคแปดคือมีปัญญาศีลและสมาธิมรรคแปดคืออะไรคือหนทางสายกลางที่จะทำให้เราเห็นแล้วไม่ปรุงแต่งอย่างโง่ๆถ้าไม่มีอวิชชาเนี่ยแหละเธออยู่บนมรรคแปดเอาง่ายๆเอ๊ะถ้ามันไม่มีอวิชชาแล้วมันมีอะไรมันก็มีวิชาไงวิชาคืออะไรคือการรู้แจ้งเห็นจริง ปิดออ่างก็ชอช้างสองตัวไม่ใช่วิชา ภาษาไทยภาษาอังกฤษแต่เป็นวิชาคือรู้แจ้งแทงตลอดว่าเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะมันมีตามีรูปมีการรับรู้มันจึงได้เห็นมันจึงได้ยินแต่สิ่งที่ได้เห็นได้ยินนั้นมันมีสติปัญญาครองอยู่ไม่เพลินอยู่กับความพอใจและความไม่พอใจในโลกที่เห็นจึงถอดถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกได้ด้วยสัมมาสติ เธอต้องมีสัมมาสมาธิพ่อแม่ที่มีลูกเนี่ยต้องคิดเสมอว่าเราจะเป็นครอบครัวสัมมาทิฏฐิ ทุกมีไว้ให้เห็นทุกไม่มีไว้ให้เป็นสัมมาทิฏฐินะเด็กจะเป็นเด็กมีบุญเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่จะไม่คุยกันอย่างมุ่งร้ายและเบียดเบียน ไม่ประชดประชันไม่เหน็บแนมใครที่กำลังจะอ้าปากเหน็บแนมสามีหรือภรรยาตัวเองต้องบอกว่าเนี่ยเป็น มิจฉาวาจาไม่ใช่สัมมาวาจา การเลี้ยงชีวิตชอบไม่เลี้ยงชีวิตด้วยการฆ่าการลักขโมยและสัมสอนทางเพศมันจึงต้องใช้สัจจะการมีชีวิตคู่มากเลย การที่สามีภรรยานอกใจกันเนี่ยมันไม่มีทางอยู่บนมรรคแปดได้หรอกลูก เป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกจะเป็นเด็กมีบุญก็ต่อเมื่อพ่อแม่ต้องอยู่บนหนทางที่ถูกต้อง ไม่สัมสอนทางเพศไม่ใช้ชีวิตเป็นไปเพื่อการฆ่าและไม่ใช้วาจาที่ทำให้ใครเจ็บปวดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า กรรมมันตะในฝ่ายของการเลี้ยงชีวิตของครอบครัว แล้วก็ต้องมีเขาเรียกการทำการงานชอบนะเมื่อกี้แต่เลี้ยงชีวิตชอบเนี่ยคือไม่เลี้ยงชีวิตอยู่ด้วยตัณหาไม่เลี้ยงชีวิตอยู่ด้วยตัณหาแต่เลี้ยงชีวิตอยู่ด้วยปัญญาเอาตัวออ่างออก แม่อยากอธิบายให้ลึกว่าถ้าความเพียรชอบเป็นอย่างไรเวลามีลูกเอานะฟังหน่อยเพียรชอบคือสัมมาวายามะเพียรที่จะให้จิตของเราไม่มีอกุศลเกิดตอนตาดูรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายกระทบอย่าให้อกุศลเกิดนั่นคือเพียรชอบ ไม่ใช่เพียรจะนั่งสมาธิได้นาน2 ชั่วโมงแต่ใจปรุงแต่งอย่างมีอวิชชาตลอดจะไปนั่งทำไม2 ชั่วโมง แต่หนึ่งขณะจิตเดียวที่เราไม่มีอคติเกิดขึ้นเลยใจที่เราไม่มีอคติขึ้นเลยเวลาที่ตาดูหูฟังจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสเธอกำลังปฏิบัติที่เรียกว่าเพียรชอบ เข้าใจมากขึ้นไหม แต่ถ้าเธอยังไม่เก่งเธอยังไม่เป็นโสดาบันเธอยังอึดอัดอยู่เธอก็ต้องฝึกดูว่า ฟังนะคะเห็นมันขณะจิตเดียวหนึ่งลมหายใจเดียวที่เห็นความทุกข์ที่มันอึดอัดอยู่ และพอหายใจออกเธอเห็นความทุกข์สงบระงับถ้าอย่างเงี้ยเธอกำลังเป็นพระอรหันต์ในบ้านแล้วลูกเธอกำลังอยู่ในกระแสของอริยะบุคคล โดยพ่อแม่เป็นครูคนแรกของลูก พ่อแม่เป็นครูคนแรกหมายความว่าพ่อแม่ต้องเป็นอริยะในบ้านถ้าพ่อแม่มีความเพียรอย่างเงี้ยพ่อแม่เป็นอริยะในบ้านแล้วลูกก็จะได้อยู่ในกระแสของการสร้างเซลล์สมองของลูกไปพร้อมกับความเป็นอริยะของพ่อแม่ เคยได้ยินคำว่าอรหันต์ในบ้านเนี่ยไม่ต้องตกใจนะ เวลามีความเพียรชอบอย่าให้อกุศลเกิดนานเข้าใจนะ แล้วก็ทำกุศลเวลามีท้องเนี่ยหน้าที่ของพ่อแม่คือต้องทำกุศล อย่าพูดหยาบคายอย่ากันแนะกันแหนแล้วก็ รู้จักใจบุญสุนทานช่วยเหลือเด็กคนอื่นๆบ้าง หรือบางคนเอาตุ๊กตาออมสินไปอย่ากินทิ้งกินขว้างแล้วบอกว่าเลี้ยงลูกเราหนึ่งคนพร้อมกับการให้เด็กอีกหนึ่งคนอิ่มด้วย เวลาที่พ่อแม่ในจิตประภัสสรเอากระปุกออมสิน เราเลี้ยงเด็กคือลูกเราหนึ่งคนไปพร้อมกับเด็กคนอื่นที่ลำบากอย่างเงี้ยพ่อแม่ทำได้ไหม ทำกุศลที่ไม่เคยเกิดให้เกิดขึ้น คือถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาใส่บาตรได้ทุกวันก็ขอโทษนะหยอดกระปุกไปทุกวัน ทำหน่อยทำหน่อย แล้วถ้าจะเอามาให้คุณยายเอาไปช่วยเด็กๆคุณยายมีเด็กที่ต้องช่วยเหลือเยอะแยะเลยอยากเลี้ยงลูกเราหนึ่งคนกับเด็กอีกหนึ่งคนที่อยากยากลำบากคู่กันเหมือนกับคุณยายมีเด็กตอนนี้ที่ต้องเยียวยาคือเด็กที่ไม่มีกะโหลกอ่ะพอทำงานนี้เสร็จพรุ่งนี้คุณยายก็ต้องไปโรงพยาบาลอีกแล้วไปเยียวยาไอ้เด็กที่ไม่มีกะโหลกอ่ะเมื่อเดือนที่แล้วไปโอ้โหน่ารักมากผิวมันเหมือนช้างเผือกเลย เขายังไม่ได้ส่งเมสเสจว่ามันตายนะเพราะฉะนั้นต้องไปอีก ไม่ได้ไปเพื่อให้มันตายนะไปเพื่อให้เขาอยู่อย่างเป็นสุขไม่มีกะโหลกนีน่าเคยไปแล้ว แต่ไปคราวที่สองเนี่ยเดือนเนี้ยเดือนที่สองวันนั้นไป18วันเดือนที่สองแม่ไปอันนี้แม่ติดยาอยู่ในคุกแม่อยู่ในคุกแม่เขาไม่มีญาติเลยเพราะแม่เขาอยู่ในคุกด้วยคดียาเสพติด เพราะผู้หญิงคนนี้ท้องแล้วเสพด้วยลูกไม่มีกะโหลก มีแต่สมอง นิ่มมากเลยต้องผ่าแล้วต้องเอาผ้าก๊อซใส่ไว้ คุณยายไปเยียวยาเนี่ยเวลาอุ้มเนี่ยต้องจับหลังเลยนะภาวนาด้วยกันเนี่ย แต่ผิวมันสวยมากเลย ผิวเหมือนงาช้างเลยนี่คงมีทั้งบุญทั้งกรรมเลย หมอบอกไม่เกิน6 เดือน แต่แม่ว่ามันอาจจะยาวกว่านั้น เนี่ยแม่ก็ต้องไปเยี่ยมเคสเนี้ยเนี่ยเหมือนทำงานกับลูกพวกเธอแล้วก็ต้องไปเยี่ยมไอ้คนที่มันมาหาเราไม่ได้ ก็นี่ก็เป็นงานของแม่อยู่แล้วแหละก็ต้องทำกุศลไปพร้อมกับเลี้ยงลูกอันนี้สอนเลยนะกุศลเนี่ยมันมีหลายเรื่องนะไม่ใช่เรื่องเอาเงินทำบุญอย่างเดียว แต่ขอให้ทำด้วยจิตใจที่เป็นกุศล จากนั้นแล้วสุดท้าย ขอให้มีสัมมาสติตลอดเวลาสัมมาสติคืออะไรเห็นทุกอย่างไม่เที่ยงกายไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงจิตไม่เที่ยงธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงจึงถอดถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกนี้ได้ด้วยสัมมาสติแล้วมีสัมมาสมาธิทำงานอยู่ด้วยอะไรด้วยจิตที่ประภัสสร อีกหนึ่งจิตประภัสสรจะได้นอนอยู่ในครรภ์ของเรา ประภัสสรคือบริสุทธิ์ตั้งมั่นแล้วมีกำลังควรกับการงานนี่เรียกว่าสัมมาสมาธิไม่ใช่ท่านั่งสมาธินี่เป็นทั้งหมดของการพูดวันนี้สำหรับพวกเราก่อนไปกินข้าว จะสอนได้ไม่ละเอียดทั้งหมดแต่ก็อยากจะบอกพวกเราไว้อย่างหนึ่งว่า เดี๋ยวคุยกับบรรดาพี่ๆที่เขาออกลูกแล้วหรือน้องๆที่คลอดลูกแล้วว่าเป็นยังไง และให้เห็นว่าหลานๆเนี่ยน่ารัก เพราะว่าพ่อแม่เขาตั้งใจ กลับไปสำหรับคนโตนะคะ ถ้าใครที่กำลังมีลูกแล้วรู้สึกว่าแม่รักเราจริงๆแม่อยากให้เธอเข้าไปขอขมาแม่เธอก่อน ทำงานเบื้องแรกเลยขอโทษแม่เราก่อน ที่เราเคยมีอคติต่อพ่อแม่เราพ่อด้วยนะ พ่อหลายคนที่พูดว่า รู้เลยว่าพ่อแม่รักเราอย่างไง พวกนี้ต้องไปขอขมาพ่อแม่นะกลับจากคราวนี้ไปบอกพ่อแม่หน่อยว่าอะไรที่ทำแล้วท่านทุกข์มาโดยเจตนาหรือไม่เจตนาของเราเนี่ยเรารู้สึกสำนึกแล้วเราจะระวังต่อไปนี้ที่จะไม่ทำให้เกิดสิ่งนี้อีก บ่ายวันนี้แม่จะลงเชิญคริสโตโบขอให้พวกเราเอาหลานมานอนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกวาดพวกคนท้องจะนอนอยู่แถบนี้นะคะ คุณยายจะได้โฟกัสได้ง่ายพวกเราเนี่ยก็แบบเอาเก้าอี้ออกแล้วนอนให้เต็มเลยค่ะ แล้วเราก็จะเดินเล่นด้วยกันวันนี้ตอนบ่ายแม่อยากให้พวกเราอยู่นะคุณหนูเนี่ย คุณหนูเนี่ยคือบ้านโยคะนะคะรุ่นแรกๆเนี่ยแม่เคยเอาคุณหนูมาสอนโยคะ แล้วมันทำให้ลูกคลอดง่ายระยะหลังเนี่ยลูกคลอดเองก็ไม่ค่อยได้แล้วก็ต้องผ่าเผลอกันเยอะก็เลยบอกเอาคุณหนูมาช่วยอีกหน่อย วันนี้พ่ออาจจะต้องช่วยแม่เรื่องโยคะหน่อย เราจะเข้าไปข้างในคุณยายจะพาหลานๆเดินเข้าไปที่เรือน อริยมรรคแล้วก็ เราเอาเสื่อโยคะกันมาบ้างเปล่าเนี่ย เอามาเปล่าลูก ถ้าไม่ได้เอามาอาจจะต้องบอกเจ้าหน้าที่ว่า อาจจะต้องเอาเบาะเนี่ยวางหรือยังไงแม่ไม่รู้เพราะว่ามันก็ต้องใช้เสื่อโยคะนะรู้สึกเขาแจ้งไปหรือเปล่า แจ้งไป ถ้าไม่มีก็อาจจะต้องขอยืมมีใครมีเสื่อโยคะให้ขอยืมนะให้พ่อแม่ขอยืมหน่อยแล้วก็ขอให้เราเนี่ยจากพอเดินเล่นแล้วเนี่ยก็จะ บ่ายโมงครึ่ง เนี่ยแม่พานอน บ่ายสองโมงพาเดิน 3 โมงพวกหนูไปเรียนโยคะแล้วพอ4 โมงออกมาอธิษฐานจิตกับแม่สัก 4 โมงครึ่งหลานๆอธิษฐานจิตกันหน่อยเราอาจจะได้คุยกันรอบเล็กอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ถ้าเผื่อใครที่อยากให้แม่ช่วยอะไรเป็นกรณีพิเศษเช่นขอเวลาแม่สักครึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งเคสที่จะต้องคุยลึกๆเนี่ยแม่ยินดี ถ้าวันนี้ไม่ทันอาทิตย์หน้าเนี่ยนี่เสียงคุณยายเพิ่งกลับมานะมีเสียงก็นัดมาเฉพาะได้ไม่ต้องมาเฉพาะวันนี้คือถ้าให้แม่เป็นประโยชน์ในการที่จะช่วยพวกเราอะไรได้ในอย่างที่จะทำให้จิตใจของเราดีขึ้นเนี่ยไม่ต้องเกรงใจแม่นะให้คิดว่าแม่เป็นคุณยายแล้วกันของหลานๆแม่ยินดี ยินดีจริงๆนะอย่าเกรงใจแล้วก็ถ้าใครมีคำถามวันนี้ทุกคำถามจะตอบตอน 15 นาฬิกานะคะเขียนมาได้เลย สุดท้ายคุณแม่บอกบุญนิดนึง วันนี้เนี่ยเรามี ผู้คนมากเห็นไหมคะผู้คนมากเหลือเกิน สิ่งที่เราต้องการเป็นสิ่งแรกในการที่จะระดมความช่วยเหลือคือการสร้างห้องน้ำ เขาจะเริ่ม ย้ายตรงนั้นนะคะมาตรงนี้เมื่อตรงนี้ทำเสร็จ และห้องน้ำจะเกิดขึ้นตรงนั้นประมาณ20ห้องถ้าใครอยากช่วยสร้างห้องน้ำมาทำบุญได้ แม่เปิดโอกาสที่เหลือแม่เหมา เพราะว่าห้องน้ำมันไม่เหมาะสำหรับคนแก่ตอนนี้คนแก่เดินเข้าห้องน้ำก็ลำบากคนท้องลำบากคนพิการลำบากแม่ก็จะสร้างห้องน้ำมีสำหรับคนแก่คนพิการคนท้องแล้วก็พวกเราโดยทั่วไปก็อยากให้พวกเราได้รับรู้ว่าเวลาทำอะไรก็นี่เป็นบุญของแม่นะคะเปิดโอกาสให้คนอื่นทำร่วมเนี่ยเป็นบุญของแม่ ส่วนการที่เราทำมากน้อยเนี่ยไม่เป็นปัญหาแต่เมื่อได้ทำร่วมเนี่ยก็เป็นบุญของเธอแล้วเราอนุโมทนาถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำแต่คนอื่นทำเราร่วมอนุโมทนาก็เป็นบุญของเราอันนี้ก็ทำหลักเกณฑ์ของการทำบุญได้เลยแต่วันนี้อยากทำห้องน้ำเพราะรู้เลยว่าคนเยอะแล้วก็อยากให้พวกเราได้แชร์กันสำหรับใครที่อยากได้เพลงดังดอกไม้บานหรือ Little Happiness แม่แนะนำให้ไปดู VCD แต่สำหรับแม่ที่ท้องแม่แนะนำอีกอันหนึ่ง VCD เนี่ยดีนะคะเพราะว่ามันจะมีเพลงหลายเพลงอยู่ ตอนนี้เนี่ยมันมีหนังสือการ์ตูนขึ้นมาเล่มหนึ่งหนังสือการ์ตูนเนี่ยพวกนี้ต้องอ่านหนังสือให้ลูกหนังสือการ์ตูนภาวนานะดังดอกไม้บานหายใจเข้าจิตอ่อนโยนหายใจออกจิตผ่อนคลายแล้วมีแอนิเมชันที่มี behind the scene ที่พูดเรื่องเด็กอยู่ ไปดู ควรเป็นหนังสือเล่มแรกให้ลูกเราตั้งแต่ลูกยังจับหนังสือไม่ถนัดมือเนี่ยพ่อแม่ต้องชวนภาวนาก่อนอันนี้สำหรับโรงเรียนพ่อแม่หนังสือการ์ตูนชื่อดั่งดอกไม้บาน ก็ฝากไว้ว่านึกถึงเด็กๆนะคะเราจะกราบพระพร้อมกันลูก
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเอื้อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ